ขอนอบน้อมแด่องค์พระรัตนตรัย คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระอริยสงฆ์ อำนวยอวยพรญาติโยมทุกทุกท่าน วันนี้ ได้ต้อนรับศรัทธาสาธุชน จากบ้าน บุลาวสมสนุก จากบ้านเมืองฝาง ได้นำกุลบุตรมาบวชเข้าสู่อุโบสถแล้ว แล้วก็ทำพิธี ให้การ บรรพชา คือบวชเป็นสามเณรแล้ว แต่ยังไม่ได้รับศีล ต่อไปจะได้รับศีล แล้วก็เข้าสู่ญัตติ เป็นพระภิกษุสงฆ์ต่อไป ขอโอกาสญาติโยม ได้ออกอากาศไปทางสถานีวิทยุสวัสดีลูกทุ่ง ให้สาธุชนทั้งหลาย ได้รับฟัง ทั้งทางสถานีวิทยุ ทั้งฝ่ายทางเฟซบุ๊กก็ออกขยาย ประกาศบุญกุศล หรือเรียกว่า บอกธรรมะให้ธรรมะ ให้สาธุชนทั้งหลาย ได้ฟังธรรม เพื่อให้เกิดปัญญาเกิดความรู้เกิดความเข้าใจ ในหลักธรรมคำสั่งสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าได้สอนธรรมะแก่เรา เราก็ต้องศึกษา ในพระธรรมคำสั่งสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การศึกษาก็คือการฟังธรรมนั่นแหละโยม การฟังธรรมนั้น ย่อมมีอานิสงส์ มีประโยชน์ในการฟังธรรม หนึ่งผู้ฟัง ย่อมได้ฟังในสิ่งที่ยังไม่เคยได้ฟัง อย่างที่สอง สิ่งใดเคยฟังแล้ว ย่อมเข้าใจชัด ประการที่สาม ทำความเห็นให้ถูกต้องได้ ประการที่สี่ ย่อมบรรเทาความสงสัยได้ ประการที่ห้า จิตผู้ฟังย่อมผ่องใส อันนี้เรียกว่าอานิสงส์แห่งการฟังธรรม ฟังแล้วก็ต้อง มีจิตผ่องใส มีใจสะอาด เพราะว่าพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่น ย่อมทำจิตใจของเราให้สะอาดได้ พระพุทธเจ้า สอนเรื่องอะไร เอาสาระสำคัญ คำสอนของพระพุทธเจ้า เอาใจความสำคัญ ในสาระคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ก็คือ หนึ่งให้เว้นจากการทำบาปทั้งปวง ก็คือว่า ให้ละเว้นจากการทำบาป อย่างที่สอง ประกอบบุญประกอบกุศล หรือทำคุณงามความดี หรือทำประโยชน์ ประการที่สาม ทำจิตของตนให้ผ่องใส ทำใจให้สะอาด ปราศจากมลทินในทางใจ มีความโลภความโกรธความหลงเป็นต้น อันนี้ก็คือว่า ใจความสำคัญ ของคำสอนของพระพุทธเจ้า ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็ เป็นวันที่ ยี่สิบแปด เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวัน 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 วันพุธ ออกเป็นวันศุกร์ยอมเป็นวันศุกร์ เป็นวันศุกร์ ตรงกับ วัน วันขึ้น สิบเอ็ดค่ำ เดือน เดือนแปดโยม เข้าสู่เทศกาล บุญเข้าพรรษาแล้วโยม การเข้าพรรษานั้น เป็นเรื่องของพระภิกษุสงฆ์ท่านจะเข้าพรรษา เป็นพุทธบัญญัติ พุทธเจ้าบัญญัติให้พระ ให้อยู่เข้าพรรษา คือไม่เดินทางไปไหนมาไหน ให้อยู่กับที่ ไม่ไปค้างคืนที่อื่น ตลอดเวลาสามเดือน ซึ่งจะเริ่มต้น ตั้งแต่วันขึ้นวันแรมหนึ่งค่ำ เดือน แปดเป็นต้นไป แต่ว่าในสมัยปัจจุบันนี้ มีความทันสมัยในการเดินทาง พระจะไปไหนก็ไม่ต้องเดิน ไม่ต้องเดินเท้า เหมือนสมัยพุทธกาล มียานพาหนะ รับส่ง ไปถึงที่ ยานพาหนะก็ทันสมัย มีทั้งรถยนต์ มีทั้ง เครื่องบิน ในการเดินทาง ความปลอดภัยในการเดินทางเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้โยม ปัจจุบันนี้ ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติให้ อยู่จำพรรษานั้น เนื่องจากว่าการเดินทาง มีความไม่ปลอดภัย มีความไม่ปลอดภัยในการเดินทาง ความไม่ปลอดภัยก็คือว่าถนนหนทางไม่สะดวก หน้านี้ฝนตกชุก ฝนตกชุกทำให้ เกิดน้ำท่วม น้ำป่าไหลทะลักมา ในระหว่างเดินทางอาจจะ ถูกน้ำพัดได้ ในตามตามทางนั้น และก็ ความไม่สะดวก ฝนตกฟ้าผ่า อาจจะพักที่ไหนฝนก็ตก อันตรายมาก ลมก็แรง พุทธเจ้าจึงบัญญัติให้หยุดการเดินทางก่อน เพื่อความปลอดภัยแก่ภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย นี่คือความสำคัญ ของการอยู่จำพรรษา แต่พระพุทธเจ้าก็ ไม่ได้บัญญัติ บัญญัติ เด็ดขาดเลยโยม ไม่บัญญัติเด็ดขาด แต่ว่า อาทรงบรรลดหย่อนเรียกว่าผ่อนผันได้บ้าง หากว่าพระภิกษุ มีความจำเป็นต้อง ไปทำธุระที่สำคัญ ยกตัวอย่างเช่น บิดามารดา เจ็บไข้ได้ป่วย ต้องไปพยาบาลรักษาท่าน เป็นความกตัญญูรู้คุณกตเวทีตอบแทนคุณของท่าน ในฐานะเป็นลูก แม้จะบวชเป็นพระแล้วก็ตาม ก็ยังต้อง ระลึกนึกถึงคุณของท่าน เป็นหน้าที่ของลูก ที่จะต้องปฏิบัติ ต่อบิดามารดา บิดามารดาเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ไปดูแลรักษาท่าน ไปพยาบาลรักษา ก็สามารถเดินทางไปได้ แต่ต้องกลับมาภายใน เจ็ดวัน คืนที่แปด ต้องมาสว่างในสถานที่ท่านอยู่จำพรรษานั้น หรือมีธุระอย่างอื่น อาจจะ มีญาติโยมอยู่ไกล แต่ว่ามีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธา ในภิกษุองค์นั้น ก็นิมนต์ให้ไปรับศรัทธา ภิกษุก็ เดินทางไปรับศรัทธาได้ แต่ต้องกลับภายใน เจ็ดวัน วันที่แปดต้องมาสว่างในที่จำพรรษา อันนี้ก็เรียกว่า สัตตาหกรณียะ คือมีความจำเป็นสำคัญสำคัญ ที่ต้องไปปฏิบัติ ให้เดินทางไปได้ แต่ต้องกลับภายในเจ็ดวัน เป็นการ เรียกว่ายืดหยุ่นในการปฏิบัติ ก็ไม่เด็ดขาดไปเลยทีเดียว เดี๋ยวนี้การเดินทางสะดวกโยม จะไปที่ไหนก็ ไม่ได้เดินทางด้วยตนเองด้วยเท้า แต่รถยนต์พาหนะพาไป ก็ไปได้ ไปถึงไหนก็ไปถึงได้ แต่ว่า จะต้องกลับมา ในที่จำพรรษานั้น อย่าไปสว่างในที่อื่น เช่นจะไปกรุงเทพก็ไปได้ อย่างอาตมานี่มีดีกานิมนต์ นิมนต์ให้ไป รับศรัทธา สาธุชน อยู่ที่ใกล้ๆกรุงเทพเลยโยม ก็ไปเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ไปค้างคืน ไปแล้วรับศรัทธาจากโยมแล้วก็กลับมา มาถึงวัดยังไม่สว่าง ก็ถือว่า ไม่ขาดพรรษา แต่ถ้าไปอยู่จนสว่างในที่อื่น ไม่ใช่ในเขตจำพรรษา ก็ถือว่า พรรษาขาด พรรษาขาดก็คือขาดสัจจะ ที่เราได้กล่าวเอาไว้ว่า อิมังเตมาสังวัตสังอุเปมิ แปลว่าข้าพเจ้าขออยู่จำพรรษา ในอาวาสนี้ ตลอดสามเดือน แล้วเราไปค้างคืนที่อื่นก็ถือว่า ขาดสัจจะอยู่ สัจจะนี่สำคัญมาก เพราะว่า ความดีของคน มันอยู่ที่สัจจะนี่แหละ คนดีคือคนมีสัจจะอยู่ สัจจะแก่ แก่คนอื่นสัจจะแก่ตนเอง สัจจะแก่คนอื่นก็คือว่า เราพูดอะไรกับใครสัญญาอะไรกับใคร เราต้องทำตามสัญญานั้น เรียกว่าสัจจะต่อผู้อื่น สัจจะต่อตนเอง คือเราตั้งใจอย่างไร เราต้องทำได้ ทำตามความตั้งใจนั้น ให้ได้ ให้สำเร็จ นั่นเรียกว่าสัจจะ สัจจะต่อผู้อื่นก็ คนไหนพูดแล้วมีสัจจะ คนนั้นเขาก็เคารพนับถือ เพราะว่าพูดแล้วมีสัจจะ ทำตามที่พูดนั้น เรียกว่าคนมีสัจจะ นี่สำคัญมากโยม แม้ในคำปฏิญาณลูกเสือชาวบ้านลูกเสืออะไรก็แล้วแต่ ก็มีคำ คำขวัญของของเขาว่า เสียชีพอย่าเสียสัตย์ เสียชีพหมายถึงเสียชีวิตก็ ยอมได้ แต่ไม่ยอมเสียสัจจะ คือความ ตั้งใจ จะทำอะไร ก็ทำตามที่ความตั้งใจนั้น นี่เรียกว่าสัจจะ สัจจะก็คือความมีศีลนั่นเองโยม ความมีศีลก็คือสัจจะนั่นแหละ ความมีศีลคือการไม่เบียดเบียน ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ว่าทางกายทางวาจาและทางใจ คำว่าไม่เบียดเบียนก็คือว่า ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน นั่นเรียกว่ามีศีล มีสัจจะก็คือ มีความตั้งใจว่า เราจะไม่ทำความเดือดร้อนให้แก่ใครๆเราก็ไม่ทำ นั่นก็คือความมีสัจจะ คือตั้งใจแล้วก็ปฏิบัติตามความตั้งใจนั้น อย่างโยมสมาทานศีลนี่ รับศีลไปแล้ว โยมก็ปฏิบัติตามที่ ตามที่เราสมาทานไปแล้วนั่น การปฏิบัติอย่างนี้ ท่านเรียกว่า มีสัจจะ ตั้งใจปฏิบัติก็ปฏิบัติ ศีลห้าข้อรักษาได้ครบทุกข้อบ้างหรืออาจขาดตกบกพร่อง ข้อใดข้อหนึ่งก็แล้วแต่ แต่ว่า เราก็มาขอสมาทานใหม่ เมื่อกี้โยมก็ สมาทานศีลไปแล้วโยม คือสมาทาน ศีลห้า ตอนนี้ศีลของโยมบริสุทธิ์ ไม่ขาดไม่ด่างพร้อย ทำไมไม่ขาด เพราะว่าโยมเพิ่งรับศีลไปเมื่อกี้นี้ จึงมีศีลบริสุทธิ์ แต่ถ้าหากว่าไปขาดก็ถือว่าขาดสัจจะ เราก็มาตั้งสัจจะใหม่ คือมารับศีลใหม่ ศีลจึงแปลว่าเป็นผู้มีสัจจะ มีความตั้งใจที่จะปฏิบัติอย่างไรต้องปฏิบัติอย่างนั้น ที่นี่ยอม อ่าทีนี้ก็ การปฏิบัติ ธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น ท่านเรียกว่าปฏิบัติธรรม คำว่าปฏิบัติธรรมนั้น หมายความว่าการทำที่เกิดเป็นประโยชน์ หรือเกิดเป็นความดี เรียกว่าปฏิบัติธรรม ธรรมะท่านเรียกว่าธรรมจารี ธรรมจารีก็คือการปฏิบัติ ตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เรียกว่าปฏิบัติธรรม อย่างยอมไปปฏิบัติธรรมที่นู่นที่นี่ที่นั่น ก็คือการไปทำบุญ หรือไปทำความดี หรือไปฝึกไปหัดดัดนิสัยกายวาจาใจ ก็เรียกว่าปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมก็คือทำประโยชน์ให้เกิดขึ้น เรานั้น ให้พิจารณาว่า เราได้ทำประโยชน์อะไรไว้บ้าง ทำความดีอะไรไว้บ้างแล้วหรือยัง เราต้องรีบ รีบทำประโยชน์ไว้ รีบทำความดีไว้ อย่ามัวรอก่อนเดี๋ยวก่อน ถ้ารอก่อนเดี๋ยวก่อน ก็ไม่ได้ทำเนี่ย เวลานั้นก็จะผ่านไป เมื่อเวลาผ่านไป โดยที่เราไม่ได้ทำความดีอะไรไว้ เรียกว่า เสียเวลาอยู่ เสียอะไรก็ตาม เสียแล้ว ขอใหม่ได้ ขอตัวใหม่มาแทนได้ แต่ว่าเสียเวลานั้น ขอใหม่ไม่ได้ เสียแล้วเสียไปหมดแล้วหมดไป เช่นยอมหมดเงิน หมดเดี๋ยวก็ได้มาคืน ไปทำงานก็ได้มาคืนแล้ว แต่เวลาที่หมดไปนั้น ไม่ได้มาคืนเลยหมดแล้วหมดไป โอกาส ที่เราจะทำความดี มันก็หมดไปด้วย คือเสียโอกาสแล้ว การทำการประพฤติธรรมก็คือการทำความดีนี่แหละ ว่าเราได้ทำความดีอะไรไว้บ้างแล้วหรือยัง ความดีนี่ในขณะที่เราทำ เรียกว่าประพฤติธรรม หรือปฏิบัติธรรม เมื่อเราทำเสร็จแล้ว เขาเรียกว่าบารมี บารมีก็คือ ความดีนั่นแหละ แต่เป็นความดีที่ทำเสร็จแล้วจะเสร็จมานานเท่าไหร่ก็ เป็นบารมีอยู่นั่นแหละ พระพุทธเจ้า ก่อนที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้านั่น พระองค์ก็ ทำความดีไว้มาก เรียกว่าสร้างบารมีไว้ หลายภพหลายชาติ นับเป็นอสงไขย อสงไขยแปลว่านับไม่ได้นับไม่ถ้วน เรียกว่าอสงไขย พระพุทธเจ้าก็ได้บำเพ็ญบารมีมาแล้ว จึงได้เป็นพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ว่า นั่งสมาธิคืนเดียวก็ได้เป็นพุทธเจ้าแล้ว พุทธเจ้าทรงนั่งสมาธิเพียงคืนเดียวเท่านั้น คือคืนวัน วันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนหก เริ่มต้นตั้งแต่หัวค่ำได้บรรลุปุพเพนิวาสานุสติญาณ คือญาณระลึกชาติได้ เที่ยงคืน ได้บรรลุจตุปาตญาณ ก็คือญาณรู้การเกิดการจุติของเวไนยสัตว์ทั้งหลาย พอได้อรุณวันใหม่ ก็ได้บรรลุ อาสวัคยญาณ ญาณคือสิ้นอาสวะกิเลส ก็ถือว่า ใช้เวลาคืนเดียว ได้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว นั่นคือการบรรลุ แต่ว่า บารมีที่จะได้บรรลุนั้น ได้ทรงบำเพ็ญมา เป็นอสงไขย คือนับไม่ถ้วน ได้สร้าง บุญ สร้างความดีมาหลายภพหลายชาติ จึงได้เป็นพระพุทธเจ้า อย่างพระอรหันตสาวกทั้งหลาย เช่นท่าน โกณทัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะอัสสิจิฤาษีทั้งห้า ซึ่งได้ฟังธรรมเทศนากันแรก ชื่อว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ที่พระพุทธเจ้า ได้แสดง แสดงแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้น ในวันเพ็ญเดือนแปด ท่านได้ดวงตาเห็นธรรม ต่อมาท่านได้ฟังธรรมะกันที่สอง ชื่อว่าอนัตตลักขณสูตร ฟังแล้วท่านก็ได้บรรลุ เป็นพระอรหันต์สิ้นอาสวะกิเลส การได้บรรลุเป็นอรหันต์สิ้นอาสวะกิเลสนั้น ก็ถือว่า ท่านใช้เวลานิดเดียวเท่านั้นเอง ก็ได้บรรลุแล้ว ก็ไม่ใช่อย่างนั้นอยู่ บารมีที่ท่านทำ ที่ท่านสร้างเอาไว้นั้น มาหลายภพหลายชาติ ท่านทำบุญครั้งใด ท่านก็ตั้งความปรารถนา ที่จะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ใน ศาสนาของพระพุทธเจ้า ผู้จะมาอุบัติใน ในครั้งต่อไป ก็คือทำบุญปรารถนามาหลายภพหลายชาติแล้ว พอมาถึงศาสนาของพระสมณะโคดม จึงได้สมความปรารถนา ได้ฟังธรรม ได้บรรลุธรรม ก็เกิดมาจากบารมีหรือความดี ที่สั่งสมมา ญาติโยมทั้งหลาย อย่างที่เราทำบุญนั้น เราก็ได้ ตั้งความปรารถนาไว้ ว่า ขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ทันศาสนาพระศรีอาน ขอให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ในพระพุทธเจ้าที่จะมาตรัสรู้ในอนาคตการคือพระศรีอาน เอาละญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพ ได้ให้ธรรมะ แก่ญาติโยมทั้งหลาย เพื่อเป็นแนวทางแห่งการประพฤติแนวทางแห่งการปฏิบัติ ตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เห็นว่าสมควรแก่กาลเวลา ท้ายสุดนี้ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยม ทุกๆท่าน ขอให้ทุกท่าน มีความสุขกายสบายใจ ปราศจากโรคาพยาธิทั้งหลายทั้งปวง มีความปรารถนาสิ่งใด ขอให้ความปรารถนาที่ท่านทั้งหลาย ได้ปรารถนาแล้วนั้น จงสำเร็จทุกประการทุกๆท่าน เทินเจริญพร